แม่ทหารกล้าร่ำไห้ขอรัฐบาลปิดด่านก่อนหวั่นมีคนตายเพิ่มเผยเงินช่วยเหลือ10 ล้านยังไร้วี่แวว เสียงสะอื้นจากครอบครัวทหารที่สูญเสียยังดังก้องใจ แม่ของหนึ่งในทหารกล้าที่เสียชีวิตจากการปะทะชายแดนอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมเล่าอย่างเจ็บปวดว่าบาดแผลนี้ยังไม่จางครอบครัวยังได้รับเพียงสิทธิพื้นฐานจากกองทัพและกระทรวงกลาโหมหลังจากที่ทางทหารได้จัดพิธีเกียรติยศและมอบปูนบำเหน็จเลื่อนยศจากพลทหารเป็นร้อยตรีให้ลูกชายแต่สิ่งเหล่านี้กลับไม่อาจเติมเต็มความว่างเปล่าในใจได้ เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงข่าวการจะเปิดด่านชายแดนแม่ทหารตอบทันทีด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ว่าถ้าเลือกได้อยากให้ปิดไว้ก่อนอย่าให้ต้องมีใครต้องเสียสละชีวิตเพิ่มอีกประโยคสั้นๆแต่หนักแน่นนี้สะท้อนความกลัวและความหวังของคนเป็นแม่ที่ไม่ต้องการสูญเสียลูกคนอื่นๆอีก เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งแต่เป็นเสียงของผู้ที่ต้องอยู่กับผลลัพธ์สุดท้ายของความขัดแย้งรัฐบาลควรเร่งให้ความชัดเจนทั้งมาตรการป้องกันและการช่วยเหลือครอบครัวทหารอย่างจริงจังก่อนบาดแผลจะกลายเป็นแผลที่รักษาไม่หาย